ยินดีต้อนรับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆครับ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหูกันดี กับชื่อภูฏาน บูฐาน ประเทศที่ได้ชื่อว่ามีความสุขที่สุดในโลก แต่คำถามคือ พวกเขามีความสุขกันจริง ๆ หรือเปล่าครับ เพราะที่นี่คือดินแดนที่ว่ากันว่า อนุญาตให้ผู้ชายมีความสัมพันธ์กับสาวคนไหนก็ได้ แล้วก็มีสิทธิ์ชิ่งหนีไปได้ดื้อๆ แถมยังเป็นที่ตั้งของวัดที่เต็มไปด้วยรูปปั้นเจ้าโลก อวัยวะเพศชาย ไว้สำหรับกราบไหว้ขอโชคลาภอีกด้วย และยังมีเรื่องราวเจ๋งๆ และแปลกประหลาดอีกมากมายในภูฏาน ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าไม่ได้ไปร่วมสำรวจชีวิตจริงในภูฏาน พร้อมกับพวกเราผ่านวิดีโอ เจ็ด เรื่องแปลกสุดช็อกที่มีแค่ในภูฏานนี้ครับ อาณาจักรแห่งความสุข ท่ามกลางม่านเมฆบนเทือกเขาหิมาลัย เพื่อนๆ คงเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมครับ ว่าภูฏานน่ะเป็นประเทศเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสองยักษ์ใหญ่ อย่างจีนและอินเดีย แต่แทนที่เขาจะแข่งขันกันเรื่องอุตสาหกรรม หรือเทคโนโลยี พวกเขากลับเลือกเส้นทางเดินของตัวเอง นั่นคือการใช้ชีวิตเนิบช้าและมีความสุขครับ ดังนั้นที่นี่จึงเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการเยียวยาจิตใจครับ ไม่ใช่ที่เที่ยวแนวพลุกพล่านวุ่นวายเหมือนที่อื่น ใครสายบุญนี่
ถูกใจแน่นอน เพราะคุณสามารถเดินสายไหว้พระได้ตั้งแต่เช้ายันค่ำ เพราะวัดที่นี่เยอะจริง ๆ ครับ ประเทศนี้มีพื้นที่ไม่ถึง สี่หมื่น ตารางกิโลเมตร และมีประชากรแค่ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น คน แต่กลับโด่งดังไปทั่วโลกด้วยปรัชญาความสุขมวลรวมประชาชาติ หรือ จี เอ็น เอช ที่ซึ่งความสุขและความสมดุลของชีวิตสำคัญยิ่งกว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจ หรือ จี ดี พี เสียอีกครับ เมืองหลวงของภูฏานเนี่ยคือทิมพู ทิมพูซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองหลวงไม่กี่แห่งในโลก ที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรนะครับเพื่อนๆ แล้วเขาทำยังไง เขาใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนกลางสี่แยก คอยใช้มือโบกให้สัญญาณรถ เหมือนในหนังเงียบสมัยก่อนเลยครับ แต่เชื่อไหมครับว่าทุกอย่างกลับเป็นระเบียบและสงบเงียบอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งที่ทำให้ภูฏานพิเศษสุดๆ คือการที่พวกเขารักษาประเพณีและธรรมชาติไว้อย่างเหนียวแน่นครับ รัฐบาลเขาจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว ด้วยการเก็บภาษีท่องเที่ยวในราคาแพง เพื่อปกป้องวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมทำให้แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวได้รับอนุญาตให้เข้าไปเพียงจำนวนน้อย และกฎเหล็กคือ การจะไปเที่ยวที่นี่ต้องติดต่อผ่านบริษัททัวร์ที่ได้รับอนุญาตจากภูฏานเท่านั้นนะครับ จะไปขอวีซ่าเอง หรือแบกเป้ไปเที่ยวเองไม่ได้เด็ดขาด พอไปถึงแล้วเราก็ต้องเดินทางไปกับคณะทัวร์และในรถทุกคันจะต้องมีไกด์นำเที่ยวคอยดูแลตลอดเวลาครับ พื้นที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศถูกปกคลุมไปด้วยป่าดงดิบครับ และภูฏานยังเป็นประเทศเดียวในโลกที่ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าปริมาณที่ปล่อยออกมา หรือพูดง่ายๆคือ เป็นประเทศที่มีสถานะคาร์บอนติดลบคาร์บอนนั่นเองครับเพื่อนๆ แทนที่จะมุ่ง
แต่ปั่นตัวเลขเศรษฐกิจให้โตเอาชาวภูเขา
เชื่อกันว่าการใช้ชีวิตให้กลมกลืนไปกับธรรมชาติ คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ที่นี่ถ้าเขาตัดต้นไม้ไปใช้หนึ่งต้น เขาจะปลูกคืนให้ถึงสิบต้นเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับ การได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็เหมือนได้ซุกตัวอยู่ในอ้อมกอดของแม่ธรรมชาติเลย เพราะมองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้เขียวขจี และเพื่อนๆทราบไหมครับว่า ที่ภูเขาห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเด็ดขาดเลยนะครับ เนื้อสัตว์ทุกชิ้นที่เราเห็นวางขายนำเข้ามาจากประเทศอินเดียทั้งนั้นครับ ชาวภูฏานใช้ภาษาซองคา ซองคาเป็นภาษาราชการครับ แต่ภาษาอังกฤษก็มีการสอนกันอย่างแพร่หลายในโรงเรียน ซึ่งรัฐบาลเขาสนับสนุนให้เรียนฟรีด้วยนะครับ ทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเราสื่อสารกับพวกเขาได้สบายๆเลย ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายวัชรยานครับ เราจึงมักเห็นภาพของพระสงฆ์ วัดเก่าแก่ และธงมนต์สีสันสดใสปลิวสายวออยู่ทั่วทุกหนแห่ง ตั้งแต่ยอดเขาสูงลงมาจนถึงหลังคาบ้านเรือน สภาพอากาศที่นี่จะเปลี่ยนไปตามความสูงครับ พื้นที่ราบต่ำจะอบอุ่น ส่วนบนดอยสูงก็จะหนาวเย็นตลอดทั้งปี แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหน รับรองว่าคุณจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามราวกับภาพวาดเลยล่ะครับ แล้วชีวิตความเป็นอยู่จริงๆในภูฏานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตอนนี้เราไปเจาะลึกและสำรวจพร้อมๆกันเลยครับ ชีวิตจริงที่แตกต่างและมีเสน่ห์ในภูฏาน เมื่อเดินทางมาถึงภูฏานและเช็คอินเข้าที่พัก สิ่งแรกที่จะสะดุดตาเลยคือห้องพักที่ตกแต่งด้วยโทนสีเหลือง ซึ่งสื่อถึงกลิ่นอายของพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งครับ และถ้าใครได้ไปพักที่โรงแรมในเมืองพาโร พาโรซึ่งเป็นหนึ่งในโรงแรมที่สวยที่สุดในภูฏาน ท่านจะได้รับการต้อนรับสูตรพิเศษด้วยการกราบไหว้และรับพรจากพราหมณ์ก่อนเข้าห้องพักด้วยนะครับ สังเกตไหมครับว่าสถาปัตยกรรมที่นี่มีเอกลักษณ์มาก ทุกซอกทุกมุมจะเต็มไปด้วยลวดลายวาดมือ บ้านเรือนส่วนใหญ่จะเป็นหลังเล็กๆกระทัดรัดน่ารัก และมักจะสร้างสูงไม่เกินสามชั้นครับ แต่เรื่องที่น่าทึ่งคือ บ้าน วัด หรือโรงแรมที่เห็นสวยๆนั่น เขาสร้างด้วยมือล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีการใช้เครื่องจักรหนัก เต็มที่ก็ใช้แค่ยนต์เอา ต้องช่วยกันแบกหินก้อนใหญ่ๆขึ้นไปที่สูง แล้วนั่งสกัดด้วยมือทีละก้อน เพื่อนำไปเกาะกำแพง และที่สำคัญคือ เขาไม่ใช้ปูนซีเมนต์ครับ แต่ใช้ดินเหนียวผสมน้ำมาฉาบประสานหินเข้าด้วยกัน ส่วนนั่งร้านก็ทำจากไม้ไผ่มัดด้วยเชือก ดูบ้านๆแบบนี้แต่แข็งแรงทนทานหายห่วงครับ ชุดประจำชาติความภูมิใจที่ถักทอด้วยมือ อีกเรื่องที่น่าสนใจคือ ในช่วงเทศกาลงานบุญ หรือเวลาไปวัดและสถานที่ราชการ ชาวภูฏานต้องสวมชุดประจำชาติครับ โดยเฉพาะข้าราชการนี่คือกฎบังคับเลย รวมถึงเด็กๆที่ไปโรงเรียนก็ต้องใส่ทุกวันครับ ผู้ชายใส่ชุดที่เรียกว่าโก โก เป็นเสื้อคลุมยาวถึงเข่า ผู้หญิงใส่ชุดที่เรียกว่า กีรา เป็นผ้าถุงยาวกรอมเท้า ความพิเศษคือ ผ้าเหล่านี้ทอมือทุกผืนนะครับ
ครับ ชุดกีฬาของผู้หญิงใช้เวลาทอ เก้าถึงสิบเอ็ด เดือน ส่วนชุดโกของผู้ชายบางชุดใช้เวลาทอนานถึง สาม ปี แถมลวดลายแต่ละผืนจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่ซ้ำกันเลยครับ ดังนั้นราคาชุดสำหรับใส่ในพิธีสำคัญหรืองานแต่งงานอาจพุ่งสูงถึง หมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว ถ้าใครจะลองใส่แนะนำให้คนท้องถิ่นช่วยแต่งให้นะครับ เพราะใส่เองยากมากครับ ผ้าบอกฐานะค่าเข้าชมสุดโหด การดูสถานะทางสังคมที่นี่ให้ดูที่สีของผ้า ผ้าลายขาวคำนี้ครับ ชาวบ้านทั่วไปใช้ผ้าสีขาว ขุนนาง พระสงฆ์ใช้ผ้าสีเหลือง และต้องบอกว่าภูฏานเพิ่งจะเปิดประเทศต้อนรับโลกภายนอกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนี่เองครับ ก่อนหน้านั้นแทบไม่มีใครรู้จักดินแดนแห่งนี้เลย แต่ความท้าทายของนักท่องเที่ยวคือค่าใช้จ่ายครับ การจะไปเที่ยวที่นี่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียม เอส ดี เอฟ สูงถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อคืน เอ่อ ซึ่งเขาเรียกเก็บเป็นค่ารักษาสิ่งแวดล้อมครับ แน่นอนว่านักท่องเที่ยวหลายคนอาจจะบ่นอุบ เพราะถึงแม้ภูฏานจะเป็นประเทศที่ไม่ได้ร่ำรวยทางวัตถุ แต่คนที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ต้องกระเป๋าหนักและรวยพอสมควรเลยล่ะครับ ตามท้องถนนที่นี่เราจะเห็นเครื่องออกกำลังกายตั้งไว้ให้ชาวบ้านได้ยืดเส้นยืดสายกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะได้มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง และถ้าใครนึกอยากทานผลไม้ก็สามารถเดินเข้าไปในสวนของชาวบ้าน แล้วเด็ดกินได้ฟรีๆเลยครับ ดูอย่างต้นพับพวกนี้สิครับ ลูกดกจนกิ่งห้อย ผลสุกสีสวยน่ากินเชียว ชาวบ้านที่นี่เขาต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนเป็นคนในครอบครัวเลยครับ ทั้งกระตือรือร้นและเป็นธรรมชาติมากๆ สิ่งหนึ่งที่คุณจะเห็นได้ตลอดเวลาในภูฏานก็คือรอยยิ้มครับ ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอแต่รอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยมิตรไมตรี วิวทิวทัศน์สองข้างทางที่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ดูไปดูมาก็คล้ายกับภาคเหนือของประเทศไทยเราเลยนะครับ ดูเรียบง่าย สงบสุขและเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งประเทศเลย เพื่อนๆสงสัยเรื่องรายได้ของคนที่นี่ไหมครับ คุณลุงชาวนาเล่าให้ฟังว่าถ้าทำงานในไร่นา ค่าแรงสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทต่อวันครับ แต่ถ้าช่วงไหนงานเยอะต้องจ้างคนมาช่วยเก็บเกี่ยว ก็จะจ่ายอยู่ที่ประมาณคนละ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือ สิบถึงสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อวัน คุณลุงยังบอกอีกว่าค่าแรงเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่วันละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยสี่สิบ งูตั้มเท่านั้นเอง ถึงจะดูไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นอาชีพหมอหรือครูนี่ ถือว่าเป็นอาชีพที่รายได้สูงที่สุดครับ
อาจพุ่งไปถึงเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนงูตรัมเลยทีเดียว ความพิเศษอีกอย่างของประเทศนี้คือ คนภูฏานเก่งภาษาอังกฤษมากครับ เพราะการเรียนการสอนในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย ใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด จะมีก็แต่วิชาปรัชญา ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมเท่านั้นที่สอนเป็นภาษาถิ่น ภาษาสองขา ทำให้พวกเขาสามารถรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไว้ได้ ในขณะเดียวกันก็สามารถพูดคุยสื่อสารภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติได้อย่างคล่องแคล่วเลยครับ เรื่องของจิตวิญญาณก็โดดเด่นไม่แพ้กัน วัดและอารามต่างๆ คือที่พึ่งทางใจ และที่ทำพิธีกรรมเพื่อความสมดุลในชีวิต เราจะเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ และภาพวาดฝาผนังที่วิจิตรการตา รวมถึงภาพของเนยที่เรียงทำมาควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นบรรยากาศที่ดูมีชีวิตชีวา แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความสงบครับ เดินชมเมืองกันมาสักพัก เริ่มหิวกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปบุกอาหารภูฏานกันต่อเลยครับ แต่ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนๆจะทานได้ทุกเมนูหรือเปล่านะครับ อาหารรสชาติจัดจ้านและเลือกคนกินของภูฏาน เพื่อนๆเห็นอะไรแขวนอยู่บนกำแพงไหมครับ นั่นคือพริกครับ พริกเป็นพวงทั้งพวง พวงเล็กพวงใหญ่ แขวนอยู่เต็มไปหมด เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของประเทศภูฏานเลยครับ และทั้งหมดนั่นคือพริกจริงนะครับ แห้งเหี่ยวคาเข้ากันเลยทีเดียว ผมขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่กินเผ็ดไม่ได้ หรือเกลียดเนย แนะนำว่าอย่าผิงผลางอาจไปทัวร์กินแหลกที่ภูฏานเด็ดขาด ทำไมนั่นล่ะครับ ก็เพราะอาหารที่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่เนย และคนที่นี่เขาถือว่าพริกคือผักชนิดหนึ่งครับ ไม่ว่าจะพริกแห้ง พริกสด พริกหั่นแว่น พริกเขียว พริกแดง เขาเอามาต้มรวมกับชีสภูฏานได้หมด อาหารที่นี่อาจจะมันน้อยกว่าของจีนหรืออินเดีย แต่เรื่องความเผ็ดนี่ชนะขาด อาหารที่เบ็ดกระจุยเลยครับ เมนูแรกขอแนะนำชาปา ชาปาทำจากเนื้อวัวตากแห้ง ใส่พริกแห้งขาวและหัวไชเท้า ความพิเศษคือเขาใส่พริกมาทั้งเม็ดเลยครับ ไม่มีการหั่นให้เสียเวลา แต่ถ้าใครชอบหมูสามชั้น ต้องนี่เลย ผักชาปา ผักชาปาเป็นหมูสามชั้นเคี่ยวกับหัวไชเท้าและหา แน่นอนครับ เครื่องปรุงหลักก็ยังคงเป็นพริกแห้ง ใส่กันแบบไม่ยั้งมือ อีกหนึ่งของดีที่พลาดไม่ได้คือ ชานมไข่มุก ถั่งเช่า Cordyceps sinensis Bubble Tea ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ จริงๆ แล้ว Cordyceps ก็คือถั่งเช่า หรือยาหนอนที่เก็บมาจากเทือกเขาหิมาลัยนั่นแหละครับ เอามาผสมในชานมจนได้สีเขียวสวยงาม ต้องบอกว่าที่ภูฏานมีถั่งเช่าขายเยอะมาก เขาว่ากันว่าเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มีวางขายทั่วไป แถมหน้าร้านยังมีหุ่นจำลองตั้งโชว์ด้วย ป้ายโฆษณาเขียนชัดเจนว่า เก็บมาจากเทือกเขาหิมาลัย แถมมีภาษาไทยกำกับด้วย แสดงว่าคนไทยเราน่าจะชอบและมาซื้อกันบ่อยแน่ ๆ ด้วยความที่มันขึ้นอยู่บนภูเขาสูงชันและหายากมาก การเก็บเกี่ยวก็ลำบากสุดๆ ราคาเลยพุ่งสูงปรี๊ด ถั่งเช่าธรรมชาติส่วนใหญ่จะหาได้ในทิเบต ภูฏาน และบางมะนาวของจีน อย่างเสฉวน กานซู และยูนาน
ซึ่งปี หกสิบสี่ เก็บได้รวมกันไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมด้วยซ้ำครับ ของหายากจริงๆ เมนูสุดอึ้งและวิถีชีวิตออร์แกนิก เรื่องที่ทำเอาหลายคนต้องหงายหลังตึง เรื่องถัดมาก็คือเมนูชีสพริก ที่เรียกว่าเอมาดาเซดาชีครับ คนภูฏานเขาขังรักเมนูนี้มาก กินกันแทบทุกมื้อทุกวัน แถมยังชอบเติมพริกกับพริกไทยลงไปต้มรวมกันให้เผ็ดร้อนสะใจเข้าไปอีกครับ นอกจากนี้เขายังเอาชีสมาทำเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ร้อยเชือกแขวนไว้เพื่อถนอมอาหาร เรียกว่าโชโกโชโกครับ เวลาจะกินเจ้าก้อนนี้อาจต้องใช้เวลาถึง สี่สิบห้า นาที กว่าจะอมจนหมดก้อน เพราะมันแข็งโป๊กยิ่งกว่าหัวของใครบางคนซะอีกครับ ห้า ถ้าใครอยากหาอะไรที่ดูปกติกินหน่อย ก็ต้องจานนี้เลยครับ หมูแห้งผัดผัก เสิร์ฟพร้อมซุปและข้าวสวย แค่นี้ก็อิ่มท้องได้หนึ่งมื้อสบายๆ อาหารหลักของที่นี่คือข้าวครับ แต่ไม่ใช่ข้าวขาวนะ เป็นข้าวแดง ซึ่งรสสัมผัสจะค่อนข้างแข็งและแห้งหน่อย แต่ก็ต้องเห็นใจเขานะครับ เพราะข้าวปลูกยากมากในประเทศที่มีความสูงเฉลี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล โดยมียอดเขาที่สูงที่สุดคือแก๊งง่าภูซัม กลางคาภูเอนซูม สูงถึง เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร และภูฏานยังเป็นประเทศแรกในโลกที่ประกาศตัวว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือบอกลาปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลงไปเลยครับ เพราะชาวภูเชื่อว่าดิน น้ำ และพืชพันธุ์ทุกอย่างมีจิตวิญญาณ การใช้สารเคมีฆ่าแมลงก็เหมือนการทำลายสมดุลของธรรมชาตินั่นเองครับ คนภูฏานชอบดื่มชามากครับ โดยมักจะดื่มชาดำหรือชาเขียว ใส่เกลือ พริกไทย และเนยก้อนเล็กๆลงไป ฟังไม่ผิดหรอกครับ แค่ดื่มชายังต้องใส่เนยกับพริกเลย งานนี้ชาวเสฉวนที่ว่ากินเผ็ดเก่งๆ อาจจะต้องยอมแพ้ให้เลยก็ได้ครับ นอกจากนี้ผู้ใหญ่ที่นี่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดุมากครับ เฉลี่ยคนละ แปดจุดสี่เจ็ด ลิตร ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยโลกถึง หกจุดสอง ลิตรซะอีก ที่นี่มีบาร์กว่า ห้าพันสี่ร้อย แห่ง แต่ทุกวันอังคารจะเรียกว่า dry day วันงดดื่ม ซึ่งรัฐบาลสั่งห้ามขายเหล้าเด็ดขาดครับ ร้านอาหารบางร้านอาจจะอยู่ชั้นบน ต้องเดินขึ้นบันไดไม้ไปครับ ภายในตกแต่งสวยงามสะดุดตา และมักจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของกษัตริย์ประดับไว้ด้วย และแน่นอนว่าพระมหากษัตริย์ลิทรงเป็นบุรุษเพศ แต่มีประเพณีหนึ่งสำหรับผู้ชายในภูฏานที่ทำเอาชาวโลกต้องอ้าปากค้าง ซึ่งผมมั่นใจว่ากษัตริย์ลิเองก็คงไม่สนับสนุนเรื่องนี้แน่นอนครับ
ผู้ชายสามารถค้างคืนกับสาวๆได้หลายคน โดยไม่ต้องแต่งงานเชื่อไหมครับ
ที่ภูฏานมีประเพณีการล่าแต้มยามค่ำคืน ที่เรียกว่าโบนาโบนาหรือ Night Hunting ครับ เหล่านักล่ามักจะรวมกลุ่มกัน เล็งเป้าหมายสาวที่หมายปองไว้ แล้วเริ่มปฏิบัติการตอนฟ้ามืดครับ แน่นอนว่าไม่ได้ทำสำเร็จทุกคนนะครับ บางทีก็กะตำแหน่งผิด หรือทำเสียงดังจนเจ้าของบ้านตื่น ก็ต้องรีบเผ่นหนีกันป่าล่าเพื่อหลบความโกรธของคุณพ่อฝ่ายหญิง หลายคนถึงขั้นแขนขาหัก เพราะประเพณีนี้ก็มีเยอะครับ ส่วนทางฝั่งผู้หญิง ถ้ามีใจก็จะแง้มประตูหรือหน้าต่างไว้ ให้ผู้ชายปีนเข้ามา และผู้ชายต้องรีบชิงออกไปก่อนที่คนในบ้านจะตื่น แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าดวงซวยโดนจับได้ ผู้ชายมีสิทธิ์เลือกว่าจะยอมแต่งงาน แล้วย้ายเข้าไปอยู่บ้านฝ่ายหญิง หรือจะหนีไปเลย โดยไม่ต้องรับโทษหรือมีความผิดใด ๆ ทั้งสิ้น ต่อให้สาวเจ้าจะตั้งท้องลูกของตัวเองก็ตามครับ ถ้าเป็นแบบนั้น ฝ่ายหญิงก็ต้องก้มหน้าหาผู้ชายคนใหม่ที่ใจกว้างพอจะยอมรับลูกในท้องได้ แต่ถ้าโชคดี เจอผู้ชายดีๆ เขาก็จะยอมรับให้เด็กใช้นามสกุล เด็กถึงจะได้ไปโรงเรียน และได้รับสิทธิพลเมือง ไม่อย่างนั้นเด็กน้อยก็ต้องใช้ชีวิตเหมือนเด็กกำพร้าที่ไร้ตัวตนครับ ว่ากันว่าในความสัมพันธ์แบบนี้ ผู้หญิงเปรียบเหมือนเหยื่อในเกมล่าระยะสั้น ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ถึงขั้นเคยมีขบวนการส่งข้อมูลสาวสวย ให้เจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงไปล่าด้วยซ้ำ ประเพณีนี้เลยถูกบิดเบือนกลายเป็นการติดสินบนผู้มีอำนาจไปเสียอย่างนั้น ปัจจุบัน ประเพณีล่าสาวกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันหนักมาก ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะมันทำให้โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้น แถมสาวๆหลายคนถูกล่วงละเมิดหรือทำร้ายร่างกายในคืนนั้น แต่กลับไม่กล้าไปแจ้งความหรือบอกใคร แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าควรยกเลิกประเพณีนี้ไหม ลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และยังมีอีกเรื่องในภูฏานที่ทำเอาชาวโลกต้องอึ้งตาแตก นั่นคือระบบผัวเดียวหลายเมีย และเมียเดียวหลายผัวครับ ทางตอนเหนือของภูฏาน ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้า ส่วนผู้ชายเป็นแม่บ้านครับ ในแถบนั้นมีค่านิยมว่าหลังแต่งงาน ผู้หญิงจะเป็นเสาหลักออกไปทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว ส่วนผู้ชายจะคอยดูแลงานในบ้าน นอกจากนี้ผู้หญิงยังสามารถมีสามีได้หลายคนด้วยนะครับ โดยเฉพาะถ้าสาวเจ้าตกลงปลงใจแต่งงานกับพี่ชายคนโตของบ้านไหนแล้ว บรรดาน้องชายของเขาก็จะตกเป็นสามีของเธอโดยอัตโนมัติไปด้วยครับ ส่วนผู้ชายเมื่อโตขึ้นและแต่งงานก็ต้องแต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิง ทรัพย์สมบัติและมรดกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดิน หรือสัตว์เลี้ยง จะถูกยกให้ลูกสาวคนโตเท่านั้น ลูกชายหมดสิทธิ์ครับ
แต่ประเพณีนี้ก็เริ่มเลือนหายไปตามกาลเวลาแล้วครับ ไม่ได้มีให้เห็นทั่วไปเหมือนเมื่อก่อน ในทางตรงกันข้าม ระบบผู้ชายมีเมียหลายคน ก็แพร่หลายในภูฏานเช่นกันครับ แต่มีกฎเหล็กว่าห้ามมีเกิน สาม คนพร้อมกัน และถ้าจะรับคนที่สองเข้ามา ต้องได้รับความยินยอมจากเมียหลวงก่อนเท่านั้น ถึงจะลุยต่อได้ ในบางพื้นที่ของประเทศนี้ แทบไม่มีวัฒนธรรมการจัดงานแต่งงานเลยครับ แค่รักกันก็ย้ายมาอยู่กินกัน มีลูกมีหลานกันไปเลย เบื่อกันเมื่อไหร่ ก็แค่เขียนใส่กระดาษแผ่นหนึ่ง ระบุว่าเลิกกัน ใครเลี้ยงลูก แล้วเซ็นชื่อผัวเมียพร้อมพยานอีกคน แค่นี้ก็ถือว่าหย่าเสร็จสิ้นแล้วครับ แต่จุดพีคคือค่าเสียหายตอนเลิกครับ ถ้าผู้หญิงเป็นฝ่ายผิด เธอแทบไม่ต้องจ่ายอะไรให้ผู้ชายเลย เว้นแต่จะรวยและสงสารผัวเก่า ก็อาจให้เงินติดตัวไปบ้าง แต่ถ้าเป็นผู้ชายต่อให้ไม่มีความผิด ส่วนใหญ่ก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้ฝ่ายหญิงครับ แถมฝ่ายหญิงยังมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายได้ตามใจชอบอีกต่างหาก ข้อควรระวังสำหรับเขยสะใภ้ต่างชาติ การจะได้ใบทะเบียนสมรสในภูฏานนั้น ยากยิ่งกว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ คุณต้องผ่านการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการสุดโหด ห้า ท่าน เคยมีสถิติว่า
จาก เจ็ดร้อยแปดสิบ คู่ มีคู่ที่ผ่านการสัมภาษณ์แค่ สามสิบ คู่เท่านั้น ใครสอบตกต้องรออีกหนึ่งปีถึงจะมาสอบใหม่ได้ ซึ่งรัฐบาลจะจัดสอบทุกๆ สาม เดือน และไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น ต่อให้คุณจดทะเบียนสมรสมาจากเมืองนอกแล้ว ก็ไม่มีผลทางกฎหมายที่นี่ครับ คุณจะถูกมองเป็นแค่นักท่องเที่ยวคนหนึ่ง ถ้าจะไปเยี่ยมบ้านแฟนที่ภูฏาน ก็ต้องจ่ายค่าทัวร์รายวันสุดโหด วันละ สามร้อย ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลองคิดดูสิครับ ไปแค่ สาม วัน สอง คืน เงินเดือน สี่ เดือนบินหายวับไปกับตาเลยนะครับ และถึงจะได้ใบทะเบียนสมรสแล้ว คุณก็ไม่ได้สัญชาติภูฏานนะครับ ได้แค่วีซ่า หนึ่ง ปี ซึ่งทุกปี คู่สามีภรรยาต้องจูงมือกันไปรายงานตัวที่ศาลในวันครบครบรอบแต่งงาน เพื่อยืนยันว่ารักยังหวานชื่นอยู่ วีซ่าถึงจะได้รับการต่ออายุไปอีกปี เวลาไปภูฏาน เพื่อนๆก็คงเลือกนั่งเครื่องบินไปใช่ไหมครับ แต่งานนี้ต้องเตรียมใจไว้ให้ดีนะครับ เพราะคุณกำลังจะมุ่งหน้าสู่สนามบินที่ได้ชื่อว่า ส่งนักบินและผู้โดยสารไปเฝ้ายมบาลได้ง่ายที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยล่ะครับ สนามบินที่เสี่ยงพานักบินและผู้โดยสารไปสู่คลิฟได้ง่ายที่สุด นี่คือสนามบินพาโร พาโรแอร์พอร์ตครับ ท่านจะเห็นลวดลายแกะสลักและศิลปะแบบพุทธศาสนาอยู่ทั่วทุกมุมมอง ห้องพักผู้โดยสารตกแต่งด้วยภาพวาดสวยงาม จนนึกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เลยทีเดียว แต่เห็นสวยๆแบบนี้ เขาว่ากันว่าเป็นสนามบินที่ปราบเซียนและหินที่สุดในโลกนะครับ ตัวสนามบินตั้งอยู่ก้นหุบเขา ล้อมรอบด้วยยอดเขาหิมาลัยที่สูงกว่า ห้าพัน เมตร และนี่เป็นสนามบินนานาชาติแห่งเดียวของภูฏาน จากทั้งหมด สี่ แห่งครับ ที่นี่มีอาคารแค่สองหลังครับ คือหอควบคุมการบิน และอาคารผู้โดยสาร ลมในหุบเขาแรงมาก จนเครื่องบินโยกไปโยกมาน่าหวาดเสียว ตอนจะลงจอดแถมรันเวย์ก็สั้นกว่าปกติ นักบินต้องเก๋าเกม และชั่วโมงบินสูงจริงๆ ถึงจะกล้าลงจอดที่นี่ครับ จากข้อมูลของ Forbes ในปี สองพัน สิบแปด ทั่วโลกมีนักบินเพียง สิบเจ็ด คนเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ลงจอดที่นี่ ถ้าย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด มีแค่ แปด คนเองนะครับ น้อยขนาดที่ว่านั่งล้อมวงกินข้าวได้แค่โต๊ะเดียวเลย ความพิเศษคือ เครื่องบินได้รับอนุญาตให้ขึ้นลงได้เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น เวลาจะลงจอดนักบินต้องเอียงเครื่อง สี่สิบห้า องศา เพื่อเลี้ยวลัดเลาะซอกเขา แล้วดิ่งลงอย่างรวดเร็ว บางจังหวะนี่ท้องเครื่องบินแทบจะเฉี่ยวหลังคาบ้านชาวบ้านไปเลยครับ มีบ้านหลังคาแดงหลังหนึ่งบนไหล่เขา ที่กัปตันใช้เป็นจุดสังเกตสำคัญในการเล็งรันเวย์ ถ้ากะพลาดไปนิดเดียว ก็เตรียมตัวพุ่งลงเหวไปทักทายยมบาลได้เลยครับ ส่วนรันเวย์ที่นี่สั้นมากครับ ยาวประมาณ สามพัน เมตร แต่ตอนสร้างใหม่ๆ ยาวแค่ หนึ่งพันสองร้อย เมตรเอง รัฐบาลเลยให้ใช้แค่เครื่องบินเล็ก สิบแปดถึงยี่สิบ ที่นั่ง ที่พุ่งตัวและไต่ระดับได้เร็วเท่านั้น ภายหลังเขาขยายรันเวย์เพื่อรับเครื่องลำใหญ่ขึ้น จนเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันสี่ เครื่องบิน Airbus เอ สามหนึ่งเก้า ลำแรกก็ได้ลงจอดอย่างเป็นทางการ และในปี สองพันสิบ สายการบินบูดาแอร์ก็เป็นสายการบินต่างชาติรายแรกที่มาบินที่นี่ครับ ต่อมาในเดือนธันวาคม